ส่องโปรไฟล์แอมมี่ The bottom blues
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของแอมมี่ The bottom blues หรือชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ค่ะ จริงๆแล้วนะคะหนุ่มแอมมี่เนี่ยก็มีชื่อเสียงพอประมาณในระดับหนึ่งค่ะ แต่ด้วยประเด็นดราม่าร้อนณจุดนี้นะคะ ก็ทำให้ไม่พูดถึงเขาไม่ได้ เราไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกันค่ะ แอมมี่นะคะ หรือชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พศ 2531 จบระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะนิเทศศาสตร์ และเป็นศิลปินภายใต้วง The bottom blues แต่ปัจจุบันนะคะ วงนี้เนี่ยได้ยุบไปแล้วค่ะ แอมมี่นะคะเป็นคนรักดนตรีมาตั้งแต่เด็ก เริ่มแต่งเพลงครั้งแรกตอนเรียนอยู่ป.6 เวลาว่างๆ ก็มักจะเอากีตาร์ขึ้นมาเกาและแกะเพลง ต่อมาเมื่อได้เข้าเรียนมัธยมที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ ก็มีโอกาสทำแผ่นซีดีขายเองค่ะ รวมถึงส่งเพลงเนี่ยไปที่คลื่น Fat Radio และทำให้แอมมี่ได้เข้ารอบของ Best Room Artist of the Year ในงาน Fat Award ครั้งที่ 5 เรียกได้ว่าเป็นจุดพลิกผันของชีวิต ให้ก้าวสู่ก้าวสำคัญของการเข้าสู่ในวงการบันเทิงค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะแอมมี่เนี่ยเคยแต่งงานกับไอดาไอราดา อยู่กันมาได้ประมาณ 2 ปีนะคะ ทั้งคู่ก็ประกาศว่าเลิกลากัน และปิดฉากความรัก ปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่ก็เป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกค่ะ ถ้าไม่พูดถึงวีรกรรมต่างๆด้านผู้หญิงนะคะ แอมมี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ชายมีความสามารถ และเป็น iconic ด้านแฟชั่นมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset